ก็อยากให้มาปลูกป่ากันเยอะนะครับ เพื่อเป็นปอดของทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อความร่มรื่นครับ ช่วงนี้โลกร้อนแล้วครับผม ยังไงก็มาสร้างป่ากันครับ
อยากชวนทุกคนมาปลูกป่า เพิ่มออกซิเจนให้โลกา ต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า มีประโยชน์มากมายต่างๆนานา อยากชวนทุกคนมาปลูกป่า เพิ่มออกซิเจนให้โลกา ต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า มีประโยชน์มากมายต่างๆนานา
สองร้อยห้าสิบ กันหน่อยครับสองห้า
ขยับเข้ามาอีกครับ
สองแปดรับทราบครับ
เรียบร้อยหรือยังครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเสร็จแถวนี้ก็แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวพักทานข้าวกันก่อนนะครับ
สองแปดครับ
ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าฝนจะตกไหมครับครึ้มมาแล้วครับเมฆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือตอนนี้ผมอยู่กับคุณต้นนะครับ หนุ่มไฟแรง พื้นที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยคืออำเภอ
อำเภอบางละมุง
บางละมุง
ครับตำบลห้วยใหญ่ครับ
ตำบลห้วยใหญ่ ซึ่งไม่ไกลกับ เขาชีจันทร์
ใช่ครับ
อ่าแล้วใกล้แล้วติดพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น
ส่วนไทย
สวนไทย นะครับสวนไทยก็คือติดถนนหมายเลข
สามสามหนึ่งครับผม
สามสามหนึ่งวิ่งตรงสัตหีบเลยนะครับ อู่ตะเภา
ใช่ครับ
วิ่งตรงไปนู่นเลยกบินบุรี ไป ขอนแก่นได้เลยใช่ไหมเส้นนี้นะฮะคือพื้นที่ตรงนี้ประมาณหกสิบเก้าไร่
ใช่ครับ ประมาณหกสิบเก้าไร่
หกสิบเก้าไร่เดิมทีเนี่ย ก็มีชาวบ้านมาทำมันสำปะหลังบ้างสับปะรดบ้างยังมีสับปะรดอยู่เลย
เป็นมันสำปะหลังกับสับปะรด ใช่ครับ ครับ
นะฮะยังยังมีลูกแล้วด้วย
ครับ
นะฮะแต่เราก็ตอนแรกเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนหกสิบเก้าไร่เนี่ยให้กลายเป็นป่าแต่ตอนนี้ก็คือค่อยๆทำไปก่อนนะครับวันนี้ลง สามพัน ต้นต้นไม้ประมาณเก้าชนิด นะครับผมดีใจที่จะได้มีป่าเกิดขึ้นจากแห่งนี้นะครับก็ มีไม้เก้าชนิดเนี่ยจริงๆคนรักป่าเรามีไม้ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบชนิดนะครับแต่วันนี้เลือกไม้ที่ถือว่าเจ๋งมากนะฮะเก้าชนิดไม่ค่อยมีใครปลูกสักแล้วก็กฤษณาเนี่ย ในแปลงเดียวกัน
อืม
ปกติเนี่ยเขาก็จะปลูกกฤษณาแปลงนึงเลยเป็นเชิงเดี่ยวปลูกสักเชิงเดี่ยวไปเลย ที่นี่เลือกไม้ที่ที่ผมพอจำได้นะครับก็จะมี หลุมพอ กฤษณาสักพยุงยางนามะฮอกกานีต้นแดงต้นเต็งต้นลังมีมะค่าด้วยนะครับประมาณนี้ก็คือเก้าชนิดเนี่ยรวมๆกันประมาณ สามพัน ต้นเนี่ยก็ปลูกผสมผสานแปลงนี้อาจจะปลูกไม่เหมือนแปลงแปลงอื่นที่ผ่านมานะครับโดยโดยระยะนะครับระยะเนี่ย ท่านอยากได้ประมาณสักสี่เมตร คูณสองเมตรห้าสิบ
ครับ
นะครับไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับเกือบสองร้อยต้นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นต่อไร่ ก็ กินเนื้อที่ไปประมาณสิบห้าไร่ นะครับประมาณโดยประมาณนะครับ สิบสี่ สิบห้าไร่ ก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยที่จะต้องแบบสร้างมันขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ค่อยๆลงไปก่อนลงเฟสแรกไปก่อนนะครับถนนนี้ก็จะ ตัดผ่าตรงนี้ไปแล้วก็จะวนออก ด้านนู้นได้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงครับที่จะสร้างป่า
ก็อยากให้มันร่มรื่นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเป็นปอดเป็นแบบว่าให้คนได้หายใจเพราะตรงนี้มันก็อยู่ใกล้เขตเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วก็อนาคตเขาจะมีแบบพวก เฟสอ่าสนามบินอุตภเปาเขาจะสร้างเมืองอะไรคิดว่ามันน่าจะเป็นชุมชน
ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นป่าขึ้นมามันน่าจะดีครับ
ครับ
ครับ
คือถ้าเกิดอีก สองสาม ปีเนี่ยป่าตรงนี้ต้นไม้นี่โตแน่นอนโตแล้วเนี่ย อนาคตจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอให้เป็นป่าไปก่อน
ใช่ครับเป็นป่าไปก่อน
อ่า ดีก็ปลูกพืชล้มลุก
ครับ
อ่า
เพราะอย่างเงี้ยครับตอนเนี้ยมันเหมือนว่ามันร้อนมันมัน เวลามันไม่มีต้นไม้คุมแล้วมันมันมันร้อนนะครับ
ครับ เวลาเรามาเนี่ยเราก็พักตรงต้นไม้ใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
แค่มีต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบพักได้
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาในอนาคตเนี่ยถ้าเต็มพื้นที่เนี่ยหกสิบเก้าไร่เนี่ยผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะ มันจะอลังการแค่ไหนนะครับและเป็นต้นไม้ที่เลือกเลือกที่แบบเป็นไม้ป่าที่คุณภาพด้วยนะครับทั้งเก้าชนิด
มา มาพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลา
แล้วก็ถ้าเป็นเฟสต่อไปแนะนำว่าเป็นเพิ่มจำนวนของต้นไม้เข้ามานะครับ หลายๆอย่าง
ครับ
คนรักป่าเดี๋ยวแนะนำมานะครับว่า
ครับ
มีอะไรที่น่าปลูก พวกเราคนรักป่านะครับ ก็พร้อมนะฮะวันนี้เราพร้อมพร้อมทั้งทุกเรื่องราวนะครับ ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ ทั้งอุดมการณ์แล้วก็พร้อมที่จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะๆ แล้วก็คุณ
ต้นครับ
คุณต้นก็เป็นคนหนุ่มคนหนึ่งที่มีส่วนสนับสนุนแล้วช่วยนะครับ ผมก็เชื่อว่าคุณต้น ต้องเอ่อแน่นอนอนาคตยังอีกไกล แล้วก็สามารถที่จะสร้างตรงนี้ได้อีกนะครับ เป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้ที่เกิดในชุมชนแห่งนี้นะครับ คุณต้นเดิมทีทำอะไรอยู่ครับ
อ่าก่อนหน้านี้ทำร้านอาหารครับผม
อืม
ครับแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เลิกไปครับผม
ครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ก็ก็มีความคิดเรื่องทำเกษตรอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ดีมากเลยครับ เป็นคน เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนหนุ่มที่มา เข้ามาในธุรกิจเกษตร เข้ามาที่จะลองมามาจับเกษตร จริงๆบ้านเราเนี่ยจุดแข็ง คือตัวนี้แหละฮะ แต่ส่วนใหญ่เขามองไม่เห็น แล้วก็ทำตามๆกันโดย โดยใช้ ใช้วิธีการ ลอกเลียนแบบกันทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวกันหมดนะครับ แต่วันนี้เราเริ่มที่จะมาคิด ต่อ แล้วหลายๆพื้นที่เนี่ยก็มีคนรุ่นใหม่เหมือนคุณต้นเนี่ย เข้าไปทำได้ดีพอสมควร แล้วผมก็เชื่อว่าพื้นที่แปลงเนี่ย จะจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ให้กับ ครอบครัวให้กับชุมชน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะครับ เมื่อเราเมื่อเรามีป่า มีต้นไม้ที่สวยงาม อนาคตเราจะทำอะไรก็ได้นะตรงนี้จะทำคาเฟ่จะทำอะไรได้หมดเลยนะครับ คือวันนี้เรามากันประมาณสิบกว่าชีวิตนะครับ ทีมงานคนรักป่าที่ไปปลูกหลายแปลงละ แปลงนี้ก็เลยมามานี่คือวันที่สองนะครับ ทีมงานขุดหลุมเสร็จนะครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ วางระยะเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็วางมาร์กต้นไม้ลงหลุมหมดแล้ว ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกไล่ปลูก แล้วเก็บงานให้ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกต้นนะครับ
ครับ
ถุง ถุงหรือขยะเราก็จะเก็บจะสังเกตว่าทีมงานจะมีถุง เก็บไปด้วยนะครับ เราก็จะปลูกไล่เป็น เป็นแถวไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ให้คุณต้นปลูกสักหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวผมปลูกให้ดูสักต้นหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เช่นเช่นเคยครับต้นไม้ คนรักป่าก็จะปลูกต้นไม้โดยที่ ไม่ต้องขุดหลุมลึกครับ แล้วก็ทำให้ หลุมเนี่ยไม่ให้เป็นตัว วี นะครับให้มันเอา
อืม
ดินลงไปให้มันแบบเป็นตัว ยู นะครับจากนั้นก็สามารถที่จะนะครับฉีกถุงดำ สำคัญที่สุดการปลูกต้นไม้นะครับ ตุ้มจะห้ามแตกตุ้มดินเนี่ยห้ามแตกนะครับ อันนี้คือต้นไม้
พยุง
ไม้พยุงหรือไม้มงคลของไทยนะครับ จริงๆปลูกแค่นี้ กดลงไปนะครับที่เหลือเราก็ โกย ดินที่มันแบบ ละเอียดละเอียด แค่นี้ครับ
ครับผม
เป็นการปลูกต้นไม้สไตล์คนรักป่าง่ายๆ แต่คุณภาพนะครับ แปลงนี้มีเก้าไม้มงคลไทยมีสองชนิดนะครับ ก็จะมีพยุงกับสักนะฮะอันนี้เราปลูกพยุงแล้ว
ครับผม
อันนี้ต้นอะไรครับ ทีมงาน
กฤษณา
อ๋อกฤษณางานปลูกคุณต้นปลูกกฤษณาแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
กฤษณานี่ก็เป็นไม้เป็นไม้หอมนะครับ นิยมปลูกเป็น เอ่อเป็นพืชเชิงเดี่ยวกันแล้วก็ ก็จะไปทำน้ำหอมนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆออกทรายๆหน่อย
ใช่
ชาวบ้านแถวนี้เขาทำสับปะรดกันซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสับปะรดกับมันสำปะหลังครับ
สับปะรดกับมันสับปะหลัง ตอนนี้ ตามสองข้างทางนี้ก็ขายกันนะครับสับปะรด ห้าโลร้อยหกโลร้อยเจ็ดโลร้อยบ้างนะครับ
ครับผม
โอเคแค่นี้แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ คราวนี้ก็รอฝนอย่างเดียวเลย
ครับผม
<laughs> เรามาลุ้นกันถ้าหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ก็ลำบากสำหรับเราละนะครับ
ครับผม
ก็ต้องหาวิธี นะ หาวิธีอีกสักต้นก็ได้ครับ
ครับ
ยม ยมหิน เป็นไม้ ที่น่าปลูกนะครับ หลายคนไม่ค่อยรู้จักยมหินนะครับ ยมหินยมหอม เนื้อไม้ดีนะครับแล้วก็สามารถเอาไปแปรรูป ทำอะไรหลายๆอย่างได้
ก็อยากให้มาปลูกป่ากันเยอะนะครับเพื่อเป็นปอดของทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อความร่มรื่นครับช่วงนี้โลกร้อนแล้วครับผมยังไงก็มาสร้างป่ากันครับ
แค่ปลูกต้นไม้ต้นเดียว คนทั่วโลก ได้ประโยชน์กับมันเลย ทั่วโลกนี้ได้ประโยชน์กับมันเลยนะฮะ ตอนนี้ กฎหมายที่ดินออกมาใหม่เนี่ย ก็ทำให้ หลายๆคนตื่นตัวนะครับที่มีที่ทำไมที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะแก้แก้เกมด้วยการ ปลูกมะนาวบ้างนะครับ ปลูกกล้วยบ้างปลูกมะม่วงบ้าง บางทีเนี่ยมันสิ่งที่เขาปลูกมันอาจจะ ได้ชั่วครั้งชั่วคราวมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ระยะยาวยังไงถึงเวลาก็ต้องปลูกใหม่ฉะนั้นถ้าลงทุนอีกสักหน่อย ลงทุนไม่แตกต่างกันเลยนะครับกับการปลูกมะนาวหรือปลูกกล้วยมาปลูกหันมาปลูกไม้ป่าเนี่ยปลูกครั้งเดียว ตลอดชาติเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ปลูกป่า หลายๆแปลงที่เราไปปลูกให้เนี่ย หลายๆคนบอกว่าปลูกแล้วเขาจะไม่ตัดเลยเขาจะปล่อยต้นไม้ให้โตให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไปนะครับ คนรักป่าเราเนี่ย ก็มีวิธีว่าเฮ้ย ถ้าเราจะทำรายได้กับมันสร้างรายได้กับมันกับต้นไม้เราเนี่ยโดยการไม่ต้องตัดต้นไม้ได้ไหมเราก็พิสูจน์แล้วว่าสองปีมาเนี้ย ให้ทำให้เห็นแล้วว่าไม่ต้องตัดต้นไม้ก็สามารถมีรายได้กับต้นไม้ที่เราปลูกมากกว่าการตัดต้นไม้ทั้งแปลงด้วยครับ ฮะก็เดี๋ยวนี่ก็คือเครือข่ายชมรมคนรักป่านะครับก็เราก็จะพูดคุยกันให้ความ ให้ความไอเดียกันนะครับตลอดไปนะครับ ตอนนี้ทีมงานเริ่มที่จะปลูกกันแล้วนะฮะก็จะปลูกไล่แถว แถวตัดสั้นไปนะครับ เราไปดูกันว่า มีความรู้สึกไงบ้างฮะจริงๆผมตามมาที่หลัง วันนั้นทีมงาน ไม่ไม่ปลุกนะครับเขาออกมาตีห้านะครับผมตื่นไม่ทันนะครับ อ้าวมาดูผู้จัดการหนึ่งนะครับมีความรู้สึกไงครับที่มาปลูกที่นี่เป็นแปลงที่เท่าไหร่แล้วครับก็
แปลง แปลงที่ห้าที่หกแล้วครับ
อ่าแปลงที่ห้าแปลงที่หกแล้วจริงๆเรามีอีกหลายแปลงที่เราจะต้องไป
ครับ
นะครับรับปากไว้หลายแปลงแล้วนะครับก็ดูที่ความเหมาะสมเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยก็ยังเข้าไม่ได้ยังติดสถานการณ์โควิดบ้างนะครับบางพื้นที่ยังฝนยังไม่ตกบ้าง
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยอาจจะพืชผลทางการเกษตรเขายังไม่เสร็จ
ครับ
ก็ยังก็ยังรออยู่นะครับ
รอ ครับรอเก็บเกี่ยวให้เรียบร้อย แล้วก็จะให้ทางเราเข้าไปครับ
อืม อืมให้ปลูกต้นอะไรพยุง
พยุงครับ
พยุงเต็มนี่เป็น อ่าเป็นทีมงานแล้วก็ยังทำงานในเมืองอยู่
ครับผม
ก็ใช้เวลา
ว่าง
เวลาเวลามีการปลูกป่า
ปลูกป่าก็จะมาครับ ถ้าว่างก็จะไปช่วย
อืม
ช่วยงานที่สวนคนรักป่าครับทำดินทำปุ๋ยนะครับผมก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่
อืม อืม
นะครับผมที่ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะได้มาทำ
อืม
นะครับผมไม่คิดว่าชีวิตจะร่างกายตัวเองจะสู้กับ ความเขาเรียกอะไรความเหนื่อยแดดร้อนอะไรเงี้ย
อืม
แรกๆแปลงแรกก็รู้สึกไม่ไหวแล้ว
อืม
แต่พอนี่ก็คือแปลงที่ห้าแล้ว
อืม
ก็รู้สึกว่า เราเราได้ต่อสู้ขีดจำกัดของร่างกายครับผม
อืมจริงๆแล้วเป็นทีมงาน หนึ่งในทีมงานของธุรกิจที่ผมเดินยังเดินอยู่นะครับก็ยังทำธุรกิจที่อยู่ในเมืองอยู่นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ช่วงแรกผมก็เชื่อว่าหลายๆคน ก็มองไม่เห็นว่า ผมมาทำอะไรนะครับทำไมถึงมาออกจากเมือง
มาเข้าป่า
มาเข้าป่ารู้สึกไงครับช่วงแรก
ก็รู้สึก คิดว่า พี่ณทำไม ทิ้ง ในความคิดนะครับทิ้งรายได้ที่นู่นเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เยอะพอสมควรอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ไม่ได้ทิ้ง
แต่พอแต่พอพี่ณทำประมาณสองปีแล้ว
ครับ
ก็เริ่มรู้แล้วว่า ทำถูกแล้วครับ
ต้องต้องบอกว่าไม่ได้ทิ้งธุรกิจนั้นธุรกิจนั้นก็คือยัง
ครับผม ยังยังดำเนินการดำเนินได้อยู่
ระบบ ก็คือเราสร้างระบบแล้วให้ระบบมันเดินเดินไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ผมก็ยังทำงานเป็นเงินเดือนของบริษัทที่สมุทรปราการอยู่
ทีมงาน
ผมก็ยังมีเวลาว่างเพราะว่าพี่นาเขาวางระบบไว้ให้ว่า
ครับ ครับ
เราแบ่งแบ่งสรรเวลาอะไรเงี้ยครับผมอย่างคนที่อื่นนี้จะมองว่าเฮ้ย
ครับ
เป็นข้ออ้างว่าไม่มีเวลาไม่จริงหรอกครับคุณเป็นคำว่าไม่มีเวลาคือข้ออ้างครับ
อืม
ถามว่าถ้าคุณจัดสรรเวลาถูกแล้วคุณสามารถทำอะไรได้เยอะเลยในแต่ละวันในแต่ละเดือนครับผม
อืม ครับ คือตอนนี้ทีมงานตอนนี้คนรักป่าเราก็มี มีแนวทางที่จะเดินไปแล้วก็เราพร้อมแล้วที่จะเดินเดินหน้าลุยแล้วก็เราต้องการ คนที่อุดมการณ์คล้ายๆกันแล้วก็ ความคิดคล้ายๆกันที่จะเดินมันไปเราต้องการคนที่มีความรู้ และก็รัก ในสิ่งที่เราทำนะครับมาร่วมงานนะครับถ้า ท่านใดที่คิดว่า มีประสบการณ์อยากมีประสบการณ์แล้วก็คิดว่า สิ่งที่เราทำมันใช่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ปลูกแล้วต้นไม้รอด
อันนี้โรยโรยโรยอะไรครับ
โรยฟอสเฟตครับ
อ๋อฟอสเฟตโรยก้นหลุม
ครับผม
แล้วก็เอา ตุ้ม ไม้ลงไป
ครับ
ไอ้โรยทำไมครับ
โรยให้รากมันแข็งแรงครับ
อืมให้รากมันเดินดีแข็งแรงนะครับ
ครับเดินดี
ก็ มันก็ผสมอยู่กับ หลุมนี่แหละ
ครับผม
จริงๆแล้วในหลุมเนี่ยเราเราวาง ปุ๋ยไปแล้ว
ครับ
นะครับเราโรยทุกหลุมนะครับ จริงๆไม่โรยก็ได้ในในปุ๋ยของเราอ่ะก็มี ก็มีอยู่แล้วมีส่วนผสมของฟอสเฟตอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการคุณภาพ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ รากมันขยายได้เร็วขึ้นนะครับก็ให้แข็งแรงขึ้น น้องนัทเนาะ น้องนัทนี่ยังเรียนอยู่ไหมหนึ่งกศน อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งแล้วก็ที่เหลือก็มาทำงานที่สวน นะครับที่สวนคนรักป่าแล้วก็ พอมีปลูกป่าก็จะมา ทุกครั้งนะครับมาทุกครั้งเป็น เยาวชนรุ่นใหม่ที่ ที่ใช้ได้เลยนะครับ ใน กับการ ทำเกษตรนะครับแข็งแรงนะครับขยัน ครับสำหรับคนรักป่า เราก็เดินทางมานะครับประมาณ เอ่อเข้าปีที่สองนะครับแล้วก็ทุกวันวันนี้เราพร้อมนะครับพร้อมในเรื่องของบุคลากรพร้อมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็อุดมการณ์เราชัดเจน นะครับเราต้องการให้ต้นไม้ มันเกิดขึ้นเยอะๆในประเทศนะครับก็ มีอะไรปรึกษาเราได้นะครับถึงไม่ให้เรา เอ่อไปปลูกก็ไม่เป็นไรนะครับปรึกษาเราเราให้คำแนะนำ ว่าควรจะใช้ต้นไม้อะไรปุ๋ยยังไงปรับหน้าดินยังไงวางระบบน้ำยังไงออกแบบอะไรยังไง เราและทีมงานเนี่ยพร้อมที่จะรับใช้ทุกท่านนะครับ ขอแค่ให้มีต้นไม้เกิดขึ้นเยอะๆนะครับ เป็นองค์กรหนึ่งเล็กๆนะครับ หน่วยงานหนึ่งที่เป็นเราตั้งขึ้นมาแบบเล็กๆเป็นคนรักป่าเนี่ยเราก็อยากที่จะ เห็น ประเทศไทยให้เป็นสีเขียว เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยความจริงใจนะครับ แล้วเราพร้อมที่จะ บอกต่อแล้วส่งต่อให้กับเด็กรุ่นหลังนะครับ ให้หวงแหนสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ เราทำแบบมีความสุข งานจะงานมักจะออกมาได้ดีนะครับ อาจารย์เปียกเป็นคนชอบพูดแบบนี้เรื่องเอ่อคำนี้นะครับ ก็วันนี้พวกเราและทีมงานก็จะใช้เวลาอีกประมาณสัก หนึ่งวันเต็มๆแหละถึงจะปลูกหมดนะครับ สามพัน ต้นนะครับพอปลูกก็คาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จแล้วก็คาดว่าเทวดาจะเห็นใจนะครับ ตกลงมานะครับ อาทิตย์หนึ่งขอให้ตกแล้วกัน หลังจากนี้ไปเนี่ยเราต้องมาซ่อมนะครับ ถ้าถ้าไม่ตกนะถ้าไม่เห็นใจเรานะครับ
คน คนรัก ป่า ป่ารัก คน คน รักป่า ป่า รักคน